เคยได้ยินคำว่าคริสเตียนกันไหมเอ่ย รู้ไหมว่ามันเป็นคนละคำกันกับแคทอลิก วันนี้มาไขข้อสงสัยแล้วรู้จักคริสเตียนให้มากขึ้นกันดีกว่า จากหนังสือที่ถูกตีพิมพ์มากที่สุดในโลก สู่พอดคาสต์ที่จะมาตอบทุกคำถามของชีวิต ที่ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร พระคัมภีร์ไบเบิลมีคำตอบให้คุณ สวัสดีค่ะ ศิรดาโชควารีพร และคุณกำลังฟังหนุนใจพอดคาสต์ สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่หนุนใจพอดคาสต์นะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่ารายการของเราเกี่ยวกับอะไรใช่ไหมคะ หนุนใจมันแปลว่าอะไรนะ เกี่ยวกับการให้กำลังใจ หรือว่าจิตวิทยาอะไรพวกนั้นหรือเปล่า บอกเลยว่าดิฉันเองก็ไม่ได้เป็นจิตแพทย์หรือมีความรู้แต่อย่างใด แต่เราเนี่ยเป็นคริสเตียนค่ะ ใช่แล้วค่ะทุกคน รายการนี้เป็นรายการเกี่ยวกับคริสเตียนนั่นเอง แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งกด pause ปิดแอป หรือเปลี่ยนไปฟังรายการอื่นนะคะ คือเราอะอยากทำรายการที่นำเสนอมุมมองวิธีการแก้ไขปัญหาในแบบฉบับของคริสเตียน ถ้าใครมีเพื่อนที่เป็นคริสเตียนเนี่ย เราจะรู้เลยว่าในบางสถานการณ์ หรือหลาย ๆ สถานการณ์เองเนี่ย เขาจะมีมุมมองวิธีการแก้ไขปัญหาที่แตกต่างออกไป เราเลยชวนเพื่อน ๆ ที่เป็นคริสเตียนมาลองตอบคำถามตามหัวข้อประจำสัปดาห์ในเรื่องสามัญที่ทุกคนต้องเจอ ไม่ว่าจะเป็นอกหักรักคุด เป็นหนี้เบื่องานรำคาญเจ้านายอะไรแบบนี้สลับกับเรื่องที่คุณอาจไม่เคยรู้เกี่ยวกับคริสเตียน รับรองว่าไม่น่าเบื่ออย่างแน่นอน เอาละค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ขอเสียงปรบมือให้กับพี่อภัยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่อภัย พี่อภัยแนะนำตัวนิดนึงว่าพี่อภัยเป็นใครทำอาชีพอะไร แล้วก็อยู่ที่โบสถ์ไหนคะ
ก็ชื่ออภัยนะครับปัจจุบันอยู่ที่โบสถ์ใจผูกพันนะฮะอยู่ตรงสาทรปัจจุบันก็มีอาชีพเป็นติวเตอร์สอนภาษาอังกฤษ
พี่อภัยเป็นคริสเตียนมานานแค่ไหนแล้วคะ
ก็20 ปีได้
20 ปี แปลว่าหนูถามอะไรไปคือเชื่อถือได้ถูกไหมคะ ถ้าพี่จะตอบกลับมา
ก็ต้องเชื่อถือได้แหละครับผมก็เชื่อถือได้มาถึงขั้นนี้ก็ต้องเชื่อถือได้แล้ว
โอเคค่ะ มาเริ่มกันที่คำถามแรกกันเลยดีกว่านะ คริสเตียนเนี่ยมันเป็นศาสนาคริสต์นิกายอะไรคะ
คริสเตียน จริงๆมันก็คือทุกวันนี้ก็คือหมายถึงศาสนาคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์ นั่นแหละฮะก็นิกายโปรเตสแตนต์ก็เริ่มตั้งแต่ สัก500 ปีโดยประมาณตั้งแต่ที่มาร์ตินลูเทอร์เขาไป ปฏิรูปศาสนาจักรในยุคสมัยก่อนนั้นๆ เขาเป็นจุดเริ่มต้นทั้งหลายทั้งแหล่เข้ามา
อ๋อแปลว่าไม่ใช่ ศาสนาคริสต์ที่มีมาตั้งแต่เริ่มต้นเพราะตอนนี้เราอยู่กันในคริสตศักราช2,000กว่าแล้วตอนแรกก็เข้าใจว่าคริสเตียนคงมีมา2,000กว่าปีแล้วคือไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่แรกเริ่มเดิมทีก็ เราคงจะรู้จักคำว่าศาสนาจักรโรมันคาทอลิกอะไรทั้งหลายแหล่
อือหือ
เหล่านั้นมาก่อนซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่มันเริ่มต้นมาก่อนหน้านั้นจนมันมีช่วงที่เหมือนศาสนาจักรแบบเสื่อมถอยเริ่มแบบผิดหลักข้อเชื่อทำผิดหลักศาสนาต่างๆมากมายเยอะจนนั้นเห็นว่ามาร์ตินลูเทอร์ต้องออกมาปฏิรูป
อือหือ
แล้วก็เป็นกลายเป็นเกิดนิกายใหม่ เป็นการสังคายนา
อือหือ
ภายในหลายๆอย่างขึ้นมา
ก็คือคริสเตียนก็คือเป็นนิกาย
ใช่นับเป็นนิกายหนึ่งใช่ครับ
อันหนึ่งของศาสนาคริสต์ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วความแตกต่างของคริสเตียนกับคริสต์อื่นๆคืออะไรคะ
อืม โอเคอย่างทุกวันนี้ที่เราถ้าเรารู้ๆกันก็จะมี3นิกายใหญ่ๆถ้าเราเคยเรียนวิชาสังคมเนาะมันก็จะมี คาทอลิกมีโปรเตสแตนต์คือคริสเตียนที่เราพูดกันอยู่นี้แล้วก็ออร์โธดอกซ์เนี่ยค่อนข้างจะไปเยอะแถวพวกรัสเซียบ้างแถวพวกยุโรปตะวันออกก็จะไม่พูดถึงตรงนี้แล้วกันเพราะว่าประสบการณ์เราเองคนไทยจะไม่ค่อยได้ยินไม่ค่อยได้เจอกับของจริงๆอันนี้เอาว่าเดี๋ยวให้เห็นกับต่างจากคาทอลิกยังไงแล้วกันก็ ด้วย ระเบียบการด้วยเขาเรียกว่าหลักข้อปฏิบัติหลายอย่างจะเปลี่ยนไปอย่างในคาทอลิกเราจะเห็นว่าในโบสถ์พวกโบสถ์ของทางคาทอลิกมันจะมีพวกบรรดารูปปั้นเอยอะไรเอยแบบนั้นอยู่เยอะของโปรเตสแตนต์เนี่ยของคริสเตียนก็จะเอาตรงส่วนนี้ออกไป อีกอันนึงที่เป็นสำคัญได้ใหญ่ๆก็คือคาทอลิกจะยังมองว่า พระแม่มารีเป็นเหมือนกับบุคคลสำคัญเป็นคนที่เขาแบบคอยสวดอ้อนวอนอะไรอย่างนั้นแต่ทางเขาเป็นของทางโปรเตสแตนต์เนี่ยก็คือจะไม่ทำในจุดนี้ไป
อืม
อันนี้เป็นข้อเชื่อเด็กที่เราเห็นได้ชัดเจนใหญ่ๆแล้วแต่นอกเหนือจากนั้นเล็กๆน้อยๆก็จะมีพวกข้อระเบียบปฏิบัติที่มันก็จะมีความคาบเกี่ยวคือถ้าเป็น ไปเจอพวกคริสเตียนโปรเตสแตนต์ที่บางทียังคงแบบ ระเบียบปฏิบัติดั้งเดิมมาบางอย่างก็จะมีความคล้ายในเรื่องสถาปัตยกรรมอะไรมันยังคล้ายได้อยู่เพราะนั้นก็คือตรงนั้นมันเป็นแค่ข้อหยุมหยิมละ
อืมแปลว่าจริงๆคริสเตียนก็เหมือนเป็นศาสนาคริสต์ที่มินิมอลลงมาใช้คำนี้ได้ไหมคะ
อืม จะว่าอย่างนั้น ก็ประมาณหนึ่งได้มันก็ไม่เชิงถึงกับมินิมอลแต่เรียกว่า วัตถุหลายอย่างดูน้อยลง
อืม
วัตถุหลายอย่างดู figure ตัวแทนอะไรสัญลักษณ์หลายๆอย่างมันดู น้อยลง
อืม ทำไมคริสเตียนถึง มีอะไรที่มันน้อยลงไปจากศาสนาคริสต์อันเดิมอะคะ
คืออย่างหนึ่งก็คือเหมือนกับว่าพอตั้งแต่สังคายนาไปทุกอย่างเลยเหมือนเขาก็กลับมาเน้นในแบบสิ่งที่พระคัมภีร์ไบเบิลเนี่ยได้พูดว่ามีอะไรบ้างกลับมาถึงพูดว่าหลายๆอย่างคือมันเกิดขึ้นผ่านทางความเชื่อก็คือสิ่งที่เราเชื่อผ่านทางจิตใจเราทั้งหลายทั้งแหล่ทั้งมวลเหล่านี้จึงรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เป็นแบบวัตถุอะไรทั้งหลายภายนอกเนี่ยมันก็แค่แบบภายนอกแหละมันไม่ใช่เป็นแก่นจริงๆที่แบบมันควรที่จะต้องเป็นสิ่งที่ต้องไปยึดถือขนาดนั้นก็เลยเหมือนกับเราก็เลยแบบค่อยๆตัดลดริดรอนพวกนั้นสิ่งตัดทอนสิ่งเหล่านั้นออกไป
อืม อื คือเอาแต่เนื้อเนื้อว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นพูดคร่าวๆประมาณนั้น
อืมค่ะเรามาเข้าสู่โหมดที่
ครับผม
เป็นชีวิตชีวิตกันมากขึ้นนะคะ
ได้ครับผม
คริสเตียนนะคะ
อ่าฮะ
วันๆเราต้องทำอะไรบ้าง
วันมาเราทำอะไรบ้างเหรอครับผมทำงานฮะเราทำงานครับ
ใช่ค่ะ ค่ะอันนั้นทำค่ะ หมายถึงว่าคนที่ไม่ได้เป็นคริสเตียนนะคะเราทำอะไรแตกต่างจากเขาบ้าง
ก็จะมีความต่างในเชิงแบบเราอ่านพระคัมภีร์เราอธิษฐานกับพระเจ้าอะไรเนี่ยเป็นกิจวัตรที่เราทำกันอยู่เนาะ
กิจวัตรแปลว่าทำทุกวัน
ใช่
<laughs> ทำไมตอบไม่เต็มปากล่ะพี่
เพราะบางวันก็ลืม
อ๋อ
มันก็มีแบบบางวันบางทีแบบมันติดขัดอะไรมันก็แบบอาจจะได้ไม่เขาเรียกว่าไม่เต็มร้อยอาจจะมีบ้างแบบเวลามันได้ฉุกละหุกก็มีอยู่ได้
อ่า อ่า อ่า
มันก็เหมือนที่ทุกคนจะพูดแหละว่าศาสนาทุกคนสอนให้เป็นคนดีคือแม้แต่คริสเตียนเองจริงๆด้วยหลักการทุกอย่างมันก็คือมันก็ต้องทำชีวิตให้ดีแหละซึ่งเราก็มองว่า
อืม
เราก็ควรจะดำเนินชีวิตที่ดีด้วยเช่นกันไม่ใช่ว่าเป็นคริสเตียนแล้วอ่ะเต็มที่เลยปล้นฆ่าชิงทรัพย์มันก็ไม่ใช่นะฮะอะไรแบบนั้นไป
ค่ะ
แต่ว่าไอการที่เราจะทำได้ทำไม่ได้มันก็ไม่ได้แปลว่าขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยกำลังที่เราจะทำเองได้โดยเราก็อาจจะกระจอกกับที่เราคิดอ่ะจริงๆเราคิดว่าเราเก่งเราไม่ได้บางทีเราก็ต้องแบบขอให้พระเจ้าช่วย
อืม อืม
ทำที่เราจะทำให้แบบให้เราทำอะไรได้ดีขึ้นยกมาตรฐานตัวเองให้มันสูงขึ้น
อืมแล้วในทางกิจกรรมทางศาสนาค่ะคริสเตียนต้องทำอะไรบ้าง
ที่เห็นชัดๆก็คือไปโบสถ์เราไปโบสถ์ทุกวันอาทิตย์ถ้าคนไม่เคยเข้ามาในโบสถ์ไม่เคยเห็นนะฮะก็เขาจะมีแบบมีร้องเพลงสรรเสริญการร้องเพลงกับสรรเสริญพระเจ้ามีฟังคำเทศนามีถวายทรัพย์ถวายทรัพย์ก็คือเหมือนแบบเป็นเงินที่เรา ถวายคืนให้กับพระเจ้าแล้วก็เพื่อไปใช้ในงานกิจการต่างๆของทางโบสถ์ทางอะไรต่างๆต่อไปด้วย
แล้วมาถึงในแง่ความเชื่อบ้างหลักข้อเชื่อของคริสเตียนเนี่ยค่ะ
อือฮึ
มีอะไรบ้างมีศีลห้าเหมือนศาสนาพุทธไหมหรือว่าแบบต้องมีศีลอดมีไหม
ฮะ ก็เหมือนที่ตอนแรกบอกแล้วนะว่าหลายๆอย่างมันก็ถูก ตัดอะไรที่มันดู ไม่จำเป็นคือสุดท้ายในพระคัมภีร์ก็บอกแล้วว่าสำคัญสุดข้อใหญ่ที่สุดที่เราควรยึดก็คือให้เรารักพระเจ้านะด้วยสุดจิตสุดใจสุดกำลังก็คือด้วยทุกความคิดด้วยทุกนั้นด้วยกำลังด้วยทุกการกระทำของเราที่แบบเรารักพระเจ้าจริงเรายกให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่ง
อืม
อีกอันนึงที่เราโทษนั่นคือที่เรารักคนอื่นเนี่ยทุกๆคนเหมือนที่เรารักตัวเราเอง แค่นั้นนี่คือข้อใหญ่ๆที่พูดง่ายแต่ก็ทำยาก
อืมแปลว่าจริงๆก็คืออยู่กับความรัก
ใช่เป็นแก่นใหญ่ๆที่ถูกพูดวนครอบทุกอย่างเอาไว้หมดเลย
อื
ก็คือทุกอย่างเป็นเรื่องของความรัก
ม ก็คือรักพระเจ้าและรักทุกคน
ใช่
โอ้นางงามมาก
ใช่มันคือชีวิตนางงาม
<laughs> ดีค่ะโอเคโรแมนติกเนาะศาสนานี้ชอบจัง มาถึงคำถามถึงตัวพี่อภัยเองมั่ง
ครับผม
พี่อภัยรู้สึกยังไงคะที่เป็นคริสเตียน
ถ้าตอบเป็นส่วนตัวก็ดีแหละแต่คำถามข้อนี้เป็นคำถามที่ ทุกคนจะมีคำตอบที่แตกต่างกันไป
อืม
ต่างๆนานา คือด้วยปัจจัยหลายอย่างนะด้วยแบบโอเคพื้นเพที่บ้านด้วยระยะเวลาที่มาเป็นคริสเตียนด้วยว่าเป็นที่ช่วงอายุไหนมันก็จะมีผลความแตกต่างอย่างตัวพี่เองเป็นมาตั้งแต่20ปีก็คือตอนนั้นก็ยังแบบยังเด็กอยู่เลยมันก็เลย นั่นแหละเด็กชีวิตมันไม่ได้เจออะไรเยอะแยะมากมายหรอกแล้วที่บ้านก็เป็นคริสเตียนอยู่แล้วด้วยก็เลยแบบทุกอย่างก็เลยง่ายถามว่าโอเคคำว่าภาพรวมทั้งหมดถามว่าดีไหมดีแต่ถามว่าลงในปลีกย่อยมันดีแบบโรยด้วยกลีบกุหลาบขนาดนั้นไหม ก็ไม่ชีวิตคริสเตียนมันเหมือนเป็นชีวิตที่โรยด้วยดอกกุหลาบคือมันก็มีจุดที่มันเจอทั้งกลีบกุหลาบและที่เราก็ต้องเจอทั้งหนามกุหลาบเช่นเดียวกัน อะไรแบบนั้นมันก็มีขึ้นมีลงเหนื่อยได้ไม่ต่างจากคนอื่นท้อได้อะไรได้ทุกคนเจอทุกอย่างเหมือนกันวัฏจักรชีวิตเจอเหมือนกันหมดทุกอย่างแต่ว่าในภาพรวมก็คือมันทำให้รู้สึกว่าทุกอย่างที่เราเผชิญเนี่ย เราไม่ได้เผชิญด้วยตัวเราเองคนเดียวเรามีพระเจ้านะเรามี คริสเตียนคนอื่นๆที่แบบอยู่ด้วยกันในโบสถ์เราได้แบบที่เรารู้จักสามารถพูดคุยมีปัญหาถกอะไรด้วยกันได้รู้สึกมีที่ให้เราได้พูดคุยได้ระบายได้อะไรอย่างนี้ เอาจริงๆมันก็ทำให้เราฟันฝ่ากับปัญหาหลายๆอย่างไปได้เยอะ
อืมมีความเป็น feel แบบ you never walk alone เนาะ
ใช่ ไอ้นี่ทีมไหนหรือเปล่า
อืม <laughs> นั่นสิคะทีมนี้ก็ลุ้นแชมป์อยู่นะฮะ
โอ้โห
<laughs> ทำไมพี่ถึงอยากจะเหมือนแนะนำบอกต่อให้คนมาเป็นคริสเตียนคะ
เป็นคำแนะนำที่พูดยังไงดี ถ้าบอกว่าชีวิตดีบางคนก็จะบอกว่าชีวิตเขาก็ดีได้อยู่แล้ว
อืม
ถ้าบอกว่าทำให้เป็นคนดีได้ศาสนาอื่นเขาสอนให้เป็นคนดีได้เช่นเดียวกัน
อืม
โอเคแก่นใหญ่ๆในของศาสนาของคริสเตียนหรือศาสนาคริสต์ทั้งหมดนั่นแหละก็คือเขาพูดถึงว่า พูดถึงพระเยซูพระเยซูก็คือแบบ
อืม
คือพระเจ้านั่นแหละแต่ว่าสิ่งพระเยซูทำก็คือ พระเยซูมารับโทษของความผิดความชั่วที่เราทำไปนั่นแหละ
อืม
อ่ะพูดในมุมของ อันอื่นให้แล้วกันบอกว่าสมมติถ้าเรามองว่าเราทำผิดอะไรไปเราก็ต้องไปชดใช้ กรรมสิ่งนั้นชดใช้กรรมในสิ่งนั้นๆไปแล้วเราทำความดีอะไรมาเราค่อยไปรับผลความดีทีหลัง
ค่ะ อืม
ประมาณนั้นแต่การที่พระเยซูมาเหมือนกับเราไป บายพาสไอ้ส่วนที่รับความชั่วนั้นทิ้งไปเลยเหมือนกับว่าคือเราไม่ต้องไปเผชิญสิ่งนั้นแล้วหลังจากนี้คือเหมือนทุกอย่างมัน
อืม
reset ไปแล้วเราก็คือเริ่มต้นดำเนินชีวิตที่ดีแทนแล้วโดยไม่ต้องไปพะวงว่าสุดท้ายตายไปก็ต้องไปชดใช้กรรมอะไรแบบนั้นแล้ว
อืมถือว่าเป็นความเชื่อที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะคะ โอเคค่ะ สุดท้ายพี่อภัยอยากจะฝากอะไรถึงคนที่กำลังสนใจเกี่ยวกับคริสเตียนคืออาจจะยังไม่ได้สนใจที่จะมาเป็นคริสเตียนนะแค่สนใจว่าแบบคริสเตียนมันคืออะไรแล้วมันมีคำสอนอะไรบ้างหรืออะไรอย่างนี้พี่อภัยมีอะไรอยากจะฝากถึงพวกเขาเหล่านั้นไหมคะ
ถ้าสนใจ อยากรู้จักว่าเป็นยังไงจริงๆก็ลองหาใน Google หาโบสถ์ใกล้บ้านอะไรก็ได้นะฮะแล้วก็ลองเข้าไปเลยคือจริงๆ
อืม
บางคนจะเท่าที่เคยประสบการณ์บางคนจะคิดว่าเอ้ยถ้าไม่เป็นคริสเตียนเข้าโบสถ์ได้ไหมเขาห้ามคนนอกเข้าหรือเปล่าจริงๆเข้ามาเถอะเขาไม่ได้ห้ามคือคนนอกจะเข้ามาก็ได้เขาก็มีคนที่คอยดูแลต้อนรับฝ่ายที่ดูแลต้อนรับให้อยู่แล้วคือสามารถเข้ามาศึกษาทุกอย่างที่โบสถ์ได้เลยไม่มีปัญหาอะไรต่างๆนานาหรือถ้ารู้สึกว่า
อืม อืม
เราไม่อยากเข้าไปเจอผู้คนอยากจะอ่านคือก็ จะไปหาพระคัมภีร์ไบเบิลมาอ่านเองก็ได้ไม่ได้เป็นสิ่งหวงห้ามว่าเอ้ยคุณไม่ใช่คริสเตียนแตะแล้วแบบอุ๊ย จะไม่ตอตะโกก็ไม่ใช่อ่านได้ไปหยิบมาอ่านได้เลยศึกษาได้หรือถ้ามีเพื่อนที่เราเป็นแบบเป็นคริสเตียนอะไรเงี้ยไปถามเขาก็ได้ว่ามีแบบเอ้ยอยากรู้เรื่องนี้เพิ่มเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรเรื่องนั้นเกี่ยวกับอะไรก็ไปถามเขาได้
ค่ะ อื
สิ่งนั้นต่างๆนานา
ม
ก็คือถ้าสนใจก็อยากจะแนะนำว่าก็ลองดูลองเข้าหาดูถ้าสนใจเพราะถ้าเราไม่เข้าเลยสุดท้ายเราไม่ทางรู้จักจริงๆหรอกว่าสิ่งที่เราสนใจอ่ะมันคืออะไร
โอ้คำนี้ดีค่ะเหมือนกับสาวๆใช่ไหมคะพี่อภัย
ใช่ เครื่องสำอางตัวไหนดีถ้าเราไม่ลองจะรู้ได้ไง
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอฮะเอาไม่ใช่ประเด็นนี้
ประเด็นนี้ <laughs> ผิดประเด็นค่ะ
<laughs> ไม่ประเด็นนะฮะ
โอเคค่ะยังไงก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่อภัยมากนะคะสำหรับสาระดีๆนะคะในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ แล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาที่มีสาระมากๆสำหรับ EP แรกของหนุนใจพอดแคสต์นะคะและในสัปดาห์หน้านี้จะเป็นหัวข้ออะไรมีสาระหรือไม่จะต้องมาติดตามกันนะคะสัปดาห์นี้ยังไม่บอกเพราะยังไม่ได้คิดหัวข้อ <laughs> ไม่ใช่ ส่วนใครที่ฟังแล้วมีคอมเมนต์อึดอัดอยากด่าเฮ้ยไม่ใช่อยากพูดมีความในใจ สนใจหรืออะไรอย่างนี้สามารถทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้ซึ่งมันคอมเมนต์ไม่ได้ เอาเป็นว่าใครที่ชอบเนี่ยสามารถแชร์ได้ส่งต่อให้เพื่อนฟังได้ถ้ามีแบบเอ้ยเพื่อนเราก็สนใจเหมือนกันหรือแบบเพื่อนเราก็งงๆอยากรู้หรือน้องๆคนไหนที่จะแบบจะจำไปสอบเอาไปเลยค่ะลูกแชร์กันไปเลยแชร์ให้เป็นลูกโซ่เหมือนแชร์แม่มณีไปเลยนะโอเค และวันนี้คงต้องขอลาไปก่อน พระเจ้าอวยพรค่ะทุกคน